เอาฟังน้อยหนึ่งแล้วก็จะพาเข้าไปกราบไหว้พระบางเจ้าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของหลวงพระบางเจ้าเนาะฉะนั้นหลวงพระบางนะตั้งชื่อตามพระพุทธรูปองค์นี้เลยเจ้าเนาะเดิมทีหลวงพระบางนี่บ่ได้แม่นชื่อหลวงพระบางบ่แม่นชื่อเมืองหลวงเจ้าชื่อเมืองเจียงทองเจียงดงเจียงดีเมืองชัวเนาะมีหลายชื่อเจ้าเนาะแต่หลังจากพระบางมาประดิษฐานอยู่ที่หลวงพระบางแล้วก็เฮ็ดให้หลวงพระบางมีความเงียบสงบเนาะมีความเจริญศรีวิไลเจ้าเนาะก็เลยตั้งชื่อตามพระพุทธรูปองค์นี้เลยเจ้าเนาะ แล้วก็พระพุทธรูปองค์นี้บ่ได้หล่อหลอมในประเทศลาว เดิมทีก็คือมาจากประเทศศรีลังกาทวีปเนาะศรีลังกาทวีปถวายให้กับเจ้าชีวิตเขมร เจ้าชีวิตเขมรก็ถวายให้กับเจ้าชีวิตของลาวก็คือกษัตริย์เจ้าฟ้างุมมหาราชเนาะหลายท่านอาจเคยได้ยินชื่อนี้เจ้าเนาะเพราะว่ากษัตริย์องค์นี้ก็คือเป็นกษัตริย์องค์ที่มีความสามารถแล้วก็ท้อนโฮมแผ่นดินลาวเป็นหนึ่งเป็นเดียวตั้งแต่เขตแคว้นแต่เหนือฮอดใต้ทางภาคอีสานนี่แม่นรวมแม่นเพิ่นหมดเลย แล้วก็คือกษัตริย์เจ้าฟ้างุมมหาราชนี่เองเจ้าเนาะ แล้วก็เพื่อนเอาศาสนาพุทธเข้ามาเผยแพร่ก็คือในช่วงศตวรรษที่ สิบสาม เจ้าเนาะโดยกษัตริย์เจ้าฟ้างุมมหาราชนี่เอง เดี๋ยวจะพาเข้าไปขอโชคขอพร แล้วเข้าไปห้ามซูมเจ้าเนาะท่านใดเอากล้องมาหรือว่าโทรศัพท์มาบ่ให้ซูมเข้าไปถ่ายเจ้าเนาะเดี๋ยวเจ้าเพิ่นจะติดป้ายห้ามว่าห้ามถ่ายรูปแต่ว่าขึ้นไปกราบไหว้อยู่ข้างบนท่านได้เจ้าเนาะแต่ว่าห้ามถ่ายรูปห้ามอีหยังเลยเจ้าเนาะ แล้วจากนี้ก็คือด้านหน้าเนาะที่อาคารขาวๆเห็น